วันนี้มาตามรอยความอร่อยหรอยๆ ปิ้งปิ้งย่างย่างฟินฟินกันที่เจ้าอ้นหมูกระทะ จิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนกรมหลวงซอยห้าชุมพรนะครับ เป็นร้านหมูกระทะสุดชิค เป็นร้านหมูกระทะง่ายๆสบายๆริมถนนนะครับ ของพี่ที่เรารู้จักเนาะนี่คือหมูกระทะชุดหนึ่งนะครับ เรามากินกับแม่เนาะก็จะเป็นชุดที่มีหมูมีวุ้นเส้นมีผักนะครับ อย่างที่บอกเลยว่ากินริมถนนจริงๆ ตรงไฟแดงที่จะไปพวกร้านเหล้าทั้งหลายนะครับ ตรงซอยห้ากรมหลวงตัดกับอุทุมพรนะครับ ก็ร้านจะเปิดห้าโมงเย็นแล้วก็ปิดห้าทุ่ม ถ้าเขาหยุดวันไหนเขาจะแจ้งในเพจ Facebook หรือว่าโซเชียลต่างๆนะครับ นี่คือร้านเจ้าอ้นหมูกระทะจิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนชุมพรนะครับ ร้านสุดชิคริมถนนยานยอดนิยมของคนชุมพรบ้านเราเลยนะครับ อย่างที่บอกไปนี่คืออิ่มเลยนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทชุดหมู ถ้าทะเลก็จะราคาจะขึ้นไปหน่อย แล้วก็ใน จะมีต่างๆอื่นๆมาก เป็นเฟรนช์ฟรายหรือมีหยกหรือเป็นพวกพวก ข้าวอะไรเงี้ยนะครับ ก็สั่งกันได้เนาะ มาตามรอยกันได้นะครับ รีวิวโดยบาลาบุ๊คพาเที่ยวและพี่หลวงไปไหน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมพบกันใหม่คลิปหน้า พบกับเราได้ทาง TikTok YouTube และ Instagram นะครับ ขอบคุณมากนะครับ